เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งข้าวพอเกี่ยวแล้วพี่น้อง เบิ่งข้าวพอเกี่ยว แต่ว่าก็เกี่ยวบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเจอพายุ มื้อนี้เจอพายุเบิดมื้อ ลมแรงพายุ ฝนตกหนักเติบอยู่เด้พี่น้องค่ะ มื้อนี้ ข้าวก็พอเกี่ยว แต่ว่าก็ย้านเกิดปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ ย้านเกิดปัญหาเวลาไปตาก ยามตาก ย้านได้แล่นหลบฝนอีกพี่น้อง เบิ่งแหน่ แสงเป็นจั่งใดน้อ แสงโทรศัพท์แม่ใหญ่เก่งนี่ เป็นมัวๆ ตั๋วๆ จั่งใดบุ ไล่กันมาหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้อง สามสี่สายพันธุ์แล้วเนี่ย อันนี้เป็นนาหว่านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ให้ผลผลิตสูงค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวตัวนี้ให้ผลผลิตสูง ให้หลาย แน่นโจโก้เลย พาเลาะพาย่าง พอเกี่ยวแต่เกี่ยวบ่ได้ เจอฝนพายุวันนี้ วันที่ 31 ตุลานี่พี่น้อง เบิ่งเอาโลด ยายเก่งก็เมื่อยเลย เมื่อยนำ แสงบ่ได้พี่น้อง แสงไม่ได้ ให้เบิ่งธรรมชาติพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีเด้อมื้อนี้